สวัสดีค่ะ สวัสสวัสดีค่ะกัน จ้า สวัสดีค่ะกัน จ้า หนูกินข้าว ดูหนูกินข้าวค่ะ ไอ้คนนึงกินบักเขียบค่ะพี่น้อง เอาผักมาใส่กัน ท่านอาบน้ำนี่ค่ะหัวตะตื่น ตื่นแล้วย้ายเห็ดอันพัดอัน พัดบักอื้ออ้วนอ้วนปล่อยให้กินเลยค่ะอ้วนเฮ้ยเจ็บบ่ลูก ฮะ แซ่บบ่ พี่พลอย เจ็บไหม สวัสดีค่ะเมื่อวานไม่ได้เจอกันเลย เมื่อวานไปไหนมา นอนนอนเล่นละ เมื่อวานไปจาระคามมา วานไปร้อยเอ็ดด้วย วานนี้ไปหาคุณย่าชวีวันดำเนินมานะคะ อืม ฮ้อนติบัดนี้ ฮ้อนตัว มันฮ้อนเด้ อืมมันฮ้อน เนี่ย มา มึงอ่ายเพิ่นพูดเรื่องกินบักเขียบโอ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วบักเขียบ อืม อืม ตูดเขาหากันแล้ว บักเขียบย้ายเอาไหนออกแล้ว เขียบหนังโอ้ย่าไปใส่กันเด้อย่าไปใส่กัน ไอ้แกะไหนออกให้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ คุณยายเห็นคุณยาไห้ว่านี่น้ำตาออกแม่ใช่ว่าเด็กน้อยมื้อนี้ฮู้จักความฮู้จักหวัดดีฮู้จักคือแล้ว เอิ้นย่าก็เป็นย่า ค่อยเอิ้นย่าเมื่อวานนี่ ย่าโอ้โอ้โอ้อย่าเล่นนังซานโน โนพอมแพม โนพอมแพม อย่าเล่นแบบนี้ มันย้ายจะป้อนกันโอ้ยให้ให้กินเองก็เป็นนังสั้นตัว